ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มา ดูสวนยูคาครับผม ยูคา H สี่ ครับ อายุหนึ่งปี ปีสี่เดือนครับ ประมาณนี้ สามสี่เดือนนี่ครับ ยูคา H สี่ มาตอน เย็นๆครับวันนี้ ประมาณสี่โมงเย็น ไม่ค่อยมีเวลามาดูเท่าไหร่ครับ ว่างๆก็จะ ตอนเช้าก็จะขายของครับ ขายของเปิดร้านขายของ ทำปั๊มน้ำมัน เปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุด ไม่ได้จ้างลูกน้องก็ ตัวเองพอเย็นๆก็ แอบปิดมั่ง ออกมาดูสวนยูคา นี่จะเป็น H สี่ นะครับ อายุปี สี่เดือน สามเดือน สี่เดือนนี่นะครับประมาณนี้ ปลูกสิบไร่ครับ เนื้อที่สิบไร่ นู่นครับทางเข้ามา ขี่มอไซค์เข้ามาเลย ครับ พาเดินชมครับ วันนี้ก็จะมา มันจะมีเครือนะครับ เครือที่มันขึ้นต้นยูคาของเราอะ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเดี๋ยวเดินไปครับ เดี๋ยว มันจะเป็นเครือแล้วก็ มันจะรัด รัดต้นยูคาอย่างเงี้ย มันจะรัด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  แล้วผมกลัวมันลังครับ เนี่ยสำคัญเลย ไอ้เครือนี่สำคัญกว่าหญ้านะครับ หญ้ามันยังตายแล้วนี่ หญ้า หญ้าจะมัน มัน มันจะสู้ยูคาไม่ไหวครับนี่ หญ้าเริ่ม ยูคาไม่ได้ฉีดยานะครับ ผมไม่ได้ฆ่าหญ้าเลย เนี่ย กะจะเข้าหน้าฝนเนี่ยจะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไถสาดกบโคลนครับเนี่ย ประมาณปลายเดือนเมษา น่าจะมีฝนแรกมาก่อนนะครับ นี่ครับ ยูคาเป็นแถวสวยเลย ต้นโตก็โตนะครับ บางต้น ปลูกตอนแรกอ่ะ มันตายนะครับ ตายร้อยกว่าต้น เนี่ยพอมาปลูกใหม่นะครับเนี่ย เนี่ยโตไม่ทันเพื่อนนะ มีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าต้นยูคา จะโตเท่ากันหมด เนี่ย เนี่ย แต่ภาพรวมก็โอเคนะครับ สวย ต้นใหญ่ก็ใหญ่ โอ้ใหญ่มากครับ อันนี้น่าจะหน้า สองจุดห้า นะนี่ หน้า เกือบไปสามแล้วครับ ยูคาปี ยังไม่ถึงปีครึ่งเลย เนี่ย เกือบสามแล้วเนี่ย นี่ครับ แปลงยาว พามาชมครับ ไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ แต่งทำคนเดียวครับ ไม่ค่อยมีเวลา แต่งมั่งไม่แต่งมั่ง บางต้นก็ไม่แต่ง นี่ครับ แต่มันก็ดีนะครับ มัน ยูคาเนี่ยผมว่า ยูคาเนื้อเยื่อนี่มัน ผมว่ามันสลัดกิ่งเองครับ เราไม่แต่งมันก็ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่โตนะครับ ไม่แต่ง มันก็โตครับ บาง เห็นหลายๆต้นไม่ได้แต่งกิ่งก็โต บางต้นเราไม่แต่งเนี่ยก็โตกว่าต้นที่เราแต่งอีก เนี่ย ตรงนี้ก็ว่างไปแล้วหนึ่งต้น ปลูกเอามาซ่อม แต่ไม่รอดครับตายเหมือนเดิม เนี่ยยูคา เดี๋ยววันนี้ ถ่ายให้ชมประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมจะไปมุมนู่น มันจะเป็นเครือ มันรัดต้นยูคาประมาณ สิบกว่าต้น ผมจะไปฟันใช้มีดฟัน ฟันฟันให้มันตายก่อน ส่วน โซนทางนี้ไม่มีปัญหาครับ สะอาดตาดี ต้นใหญ่มากเลย เข้ามาชมแล้วหายเหนื่อยครับ ยูคาปีสี่เดือน นี่ นี่ครับ มาดูนานๆมาดูมันก็โตขึ้นแบบ โตขึ้นทันตานะครับนี่ โตขึ้นผิดหูผิดตาเลย เพราะผมปลูกนี่ เมตรห้าสิบครับนี่ ระหว่างแถวนี่เมตรห้าสิบ ระหว่างต้นผมปลูก เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดครับขออภัยครับผม ระหว่างแถวนี่ผมปลูกสามเมตรครับ สามเมตรรถไถจะเข้าวิ่งได้เลย แต่ระหว่างต้นนี่ผมปลูกเมตรห้าสิบ สามคูณหนึ่งจุดห้าครับ เนี่ย สามเมตร สามคูณหนึ่งจุดห้า อืม แนะนำให้ปลูก เท่านี้นะครับ บางท่านปลูกถี่ไป ก็ ไม่ดีครับว่าไม่ดี ขนาดนี้เนี่ยถ้าได้ตอ ถ้าได้ตัดแล้วได้ตอนี่ ตอสองนี่ ผมว่าน่าจะเบียดกันกว่านี้อีก ไม่รู้รถไถจะเข้าได้หรือเปล่า ขนาดร่องสามเมตร ถ้าผมปลูกอีกครั้งนี่ ผมจะปลูกสามเมตร สามเมตร ยี่สิบ สามเมตรสามสิบเลยครับนี่ ถ้ามีโอกาสอีกครั้งนี่ หาซื้อที่ก่อน <laughs> จะปลูกไอ้สามเมตรยี่สิบ แต่ว่าความห่างนี่ ระหว่างต้นก็เมตรห้าสิบเหมือนเดิมครับ เนี่ยจะเดินไปนู่นครับนู่น รถว่าจะขี่รถไปด้วยนะนี่ ไม่เป็นไร ไปแต่ตัวนี่แหละ เดี๋ยวพาไปชมครับ ยูคายังไม่เคยใส่ปุ๋ยนะครับ ปีนี้แหละครับผมจะใส่ มันน่าจะได้กินปุ๋ยเก่าแต่ก่อนเขาปลูกมันเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย ใครว่ายูคาปลูกแล้วดินเสียเนี่ยมัน ฟันทิ้งเนี่ยไม่รู้กี่ต้นกี่ต้นแล้วเนี่ย นี่โซนทางนี้จะรกนิดหน่อยครับนี่ นี่ โหเยอะเลย เดี๋ยวไปดูกันครับ <sighs> โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้ เอารถไถเข้ามาไถแล้วครับนี่ ดูทางนี้ครับนี่ เนี่ยไอ้เครือพวกนี้เนี่ย มาแล้วครับรอบนึง แต่ว่าหมดพลังงานก่อนเหนื่อยเนี่ยฟันแล้วมันตาย ให้เครือมันตายไปเลยเนี่ยผมทำไปแล้ว ไอ้ประมาณเดือนที่แล้ว เนี่ยเหลือเท่านี้นี่ครับนี่มันจะขึ้นอย่างเงี้ย เครือพวกนี้ งั้นขออนุญาตลงมือก่อนนะครับผม โหเยอะเลย ต้องสาสางมันเรียบร้อยครับ นานๆเรามาทีครับผม เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ให้ชมเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ